ค่ะมาดู exercise ที่ สาม นะคะ Find the value of the limit นะคะในรูปของตรีโกณนะคะคือให้หาค่าของลิมิตในรูปฟังก์ชันตรีโกณที่กำหนดมาให้ เดี๋ยวเรามาพิจารณาว่าใน ฟังก์ชันตรีโกณนะคะแล้วเราต้องมาพิจารณาลิมิตเนี่ยก้อนนี้จะเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะก่อนอื่นครูกำหนดให้ cos ของ สี่ ลบด้วย n กำลังสองส่วนด้วย สี่ n กำลังสองบวกหนึ่งพายเป็นลำดับ an แล้วก็เลยใส่ลิมิต an ด้านหน้าแล้วก็ตามด้วยโจทย์นะคะตอนนี้ครูจะคัดลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะก็จะเป็น cos นะคะแล้วก็สี่ลบ n กำลังสองขั้นตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรค่ะเราแค่ copy paste ของโจทย์ตรงนี้ก่อนนะคะบวกหนึ่ง นะแล้วก็ตามด้วยพาย ค่ะเสร็จแล้วก็จะใช้สมบัติของลิมิตนะคะกับการพิจารณาในลำดับที่มีหน้าตาอาจจะอยู่ในรูปของ exponential หรือในพหุนามที่อยู่ในรูปของ n หรือตัวแปร n เมื่อ n มันเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรดังนั้นจะเห็นว่าข้อนี้เราสามารถที่จะตรวจสอบลิมิตก่อนนะคะก่อนที่จะสรุปค่าของ cos ว่าค่าของ cos หรือผลลัพธ์ของ cos มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะดังนั้นเราก็จะให้ cos นะคะอยู่ด้านหน้าก่อนแล้วก็ ลิมิตนะคะเข้าไปตรวจสอบในวงเล็บค่ะเราก็จะได้ลิมิตนะคะลิมิตนะคะ เมื่อ n เข้าสู่ infinity หรือ n เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่หนึ่งใช่ไหมลูกโดเมนนะคะที่เริ่มแต่หนึ่งนะคะนี้เราก็เข้าไปนะปะเอาไว้ข้างหน้านะคะแปะไว้ข้างหน้า อันนี้ก็ลอกมาเหมือนเดิมนะคะบวกหนึ่งนะคะพายให้อยู่ด้านหลังนะคะ นะก็คือเราจะนำลิมิตเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ด้านในวงเล็บนั่นเองจากนั้นเราก็จะพิจารณาลิมิตนะด้านหลังของ cos เนี่ยว่า นะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นะคะดังนั้นเราสังเกตว่าลิมิตแล้วตามด้วยสี่ลบ n กำลังสองส่วนด้วย สี่ n กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ยนะคะเราจะพบว่ามันคือพหุนามชุดหนึ่งดังนั้นเราใช้หลักการเหมือนเดิมนะคะก็คือเลือกค่ะว่าเราเลือกเอาพจน์ที่มีค่า n เพิ่มขึ้นนะคะ มหาศาลนะคะดังนั้นจะเห็นว่าสี่ลบ n กำลังสองเราจะเลือกเอาลบ n กำลังสองนะคะเพราะเลขสี่เป็นค่าคงตัวนะคะตัวล่างเราจะเลือกก็คือ สี่ n กำลังสอง นะคะ ส่วนพายก็ยังติดอยู่ก่อนนะคะ จากนั้นทำอย่างไรต่อนะคะอันนี้เราก็ใช้ความรู้เดิมเรื่องของลิมิตค่ะ cos ยังรออยู่ก่อนนะคะ cos รออยู่ก่อนเราสามารถที่จะเอาเครื่องหมายลบไปไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะ นี้ครูนำเอาเครื่องหมายลบไปไว้ด้านหน้าลิมิต ข้างหน้าส่วนตัวข้างในเราสามารถที่จะตัดทอนได้นะก็จะเหลือหนึ่งส่วนสี่นะคะแล้วก็มีพายเหมือนเดิม นะคะจากนั้นตรงนี้จะเห็นว่าลิมิตของค่าคงตัวลิมิตของหนึ่งส่วนสี่จะได้หนึ่งส่วนสี่แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยติดลบด้วยดังนั้นเราจะได้ cos นะคะ ลบนะคะหนึ่งส่วนสี่พาย นะคะหนึ่งส่วนสี่พาย นะคะหรือถ้าเราจะเขียนง่ายๆก็คือจะเห็นว่าผลลัพธ์ของตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะสรุปให้ง่ายกว่านี้ก็คือ cos นะคะ ลบพายส่วนสี่นั่นเอง cos ลบพายส่วนสี่ ค่ะจากนั้นเด็กๆใช้ความรู้เดิมนะคะก็คือใช้ความรู้ตรีโกณค่ะว่า ลบพายส่วนสี่เนี่ยนะคะค่าของ cos นะคะนะเราจะหาได้อย่างไรเราจะใช้วงกลมหนึ่งหน่วย นะคะวงกลมหนึ่งหน่วยสังเกตนะคะว่าพายส่วนสี่ นะคะพายส่วนสี่ นะคะคือวงกลมหนึ่งหน่วยของเรา นะคะพายบอกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ดังนั้นก็จะตกส่วนละ กี่องศาคะสี่สิบห้าองศานั่นเอง ดังนั้นพายส่วนสี่นะคะก็คือมุมขนาดเรเดียนสี่สิบพายส่วนสี่นี่คือสี่สิบห้าองศา นะพายคือครึ่งวงกลมนะแบ่งสี่ส่วนแต่ของเราที่ได้มาติดลบดังนั้นเวลาเราดูมุมใช่ไหมลูกทิศทางถ้านะเซตานะคะทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นบวก นะถ้าเซตาตามเข็มนาฬิกาจะติดลบดังนั้นลบพายส่วนสี่ก็จะอยู่ด้านล่างนะโจทย์ต้องการ cos cos คือคู่อันดับนะคือค่า x ในคู่อันดับ x y ดังนั้นถ้าเราเทียบก็คือ cos คือค่า x นะคะ sin คือค่า y โจทย์อยากได้ค่า cos นะของมุมลบพายส่วนสี่นะคะจะเห็นว่า quadrant เนี้ยนะคะถ้าเราจะมาพิจารณาเครื่องหมายจากความรู้เดิมค่า cos หรือค่า x จะอยู่ในส่วนที่เป็นบวกนะคะส่วนค่า y หรือ sin จะอยู่ในส่วนที่เป็นลบนั้นคู่อันดับใน quadrant ที่สี่คือบวกลบดังนั้นค่า cos ของเราก็จะติดบวกนะก็คือ cos สี่สิบห้าองศาหรือถ้าเราจะเขียนง่ายๆก็คือ cos ลบพายส่วนสี่ นะคะเท่ากับ cos พายส่วนสี่นั่นเองค่ะอันเดียวกันก็คือมุมของเรายังเป็นบวกบวกเหมือนเดิมนะคะอันนี้ความรู้เดิมเรื่องตรีโกณดังนั้น cos สี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ cos สี่สิบห้าองศาก็คือรูทสองส่วนสองนั่นเองแสดงว่านะลิมิตของเอ่อ ลำดับชุดนี้นะนี่อยู่ในรูปของฟังก์ชันตรีโกณสามารถหาค่าได้มีค่าเท่ากับ รูทสองส่วนสองนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นลำดับลู่เข้านะคะหรือ convergent นั่นเอง ค่ะทีนี้ก็เฉลยนะคะ exercise ที่สามค่ะ